เราจะเล่าเรื่องที่ว่า น่าจะเป็นอภินิหารจากทวดโต๊ะเล็กนะผมเชื่อปานนั้นก็คือ ก่อนหน้านี้ที่ผมได้มาบนบานไว้ก็คือเรื่องของ พ่อแกไม่บายนะครับพ่อไม่บาย ก็ถึงขั้น แอดมิดโรงพยาบาลอยู่เป็นอาทิตย์นะครับก็คือ ไม่บายหนักเลยแหละ ในระหว่างพ่อไม่บายนั้น ก็นอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์แล้วก็ หมอว่าที่โรงพยาบาลตรังนั้น ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้เพราะว่า หมอไม่มีอุปกรณ์เพียงพอนะครับ ถึงกับหมอว่าส่งไปผ่าตัดที่มอหาดใหญ่ ช่วงนั้นโอ้ ไม่รู้ได้แล้วช่วงนั้นคือเครียดนะพอนอนโรงพยาบาลตรังอยู่ประมาณอาทิตย์เรื่อยๆ ถึงกับพออาการดีขึ้นปั๊บหมอก็ว่าให้หลบมาบ้านก่อนสักอาทิตย์แล้วก็เขาทำใบส่งตัวไปให้ ในระหว่างพอหลบมาพักฟื้น ผมก็ได้มีโอกาสขึ้นตระ พอขึ้นมาปั๊บก็ นี่แหละครับมา บนบานกับทวดโต๊ะเล็กนะครับหรือว่าหมื่นสนอคีรีแต่เป็น ผู้ก่อตั้งบ้านตระและก็ไม่200-300 ปีก่อนนะครับทวดโต๊ะเล็กเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ตั้งพ่อตั้งผมนะก็คือเคารพศรัทธามากๆข้ามาได้บนบานทวดเล็กว่าให้พอ ให้มีปาฏิหาริย์และให้พอได้ให้นะครับให้พอได้ให้ อาการปกติ ก็พิทัศน์ได้บนไว้เหมือนที่เห็นครับบนไก่ปากทองแล้วก็ บนลูกทัดพันนัดนะครับ เชื่อไหมครับ มันถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์อาจจะไล่เตะเราบนกันแม่ไปบนเตะนู้นมั่งเตะนี้มั่งแต่ว่าส่วนหนึ่งผมว่า มาจากตัวเล็กแต่ผมได้บนบานไว้นะคือ พอถึงวันเตะต้องไปผ่าตัดที่หมอ พิทัศน์นี่พาไปล่วงปึ้งไปกันชวนไปล่วงปึ้งไปเปื่อนก็ เก็บผ้าเก็บเลยก็ว่าพอผ่าตัดต้องพักฟื้นอยู่เตะอาจใหญ่เป็นอาทิตย์แน่ๆเป็นอาทิตย์อย่างน้อย2 อาทิตย์เก็บผ้าใส่เป้น้อยเติบกับว่าป้าปอไปตรงเตะหมอถึงกาเราก็ โรงแรมหรืออาทิตย์ปักว้าวปอเตหมอเตอาจใหญ่สักอาทิตย์2 อาทิตย์ ก็ทีนี้ไปกันมีปอมีไปล่วงปึ้งถึงกับป้มนะ ก็เคไปปั๊บก็วันแรกเลยข้าไปพบหมอ ข้าไปพบโดยใจแต่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะเพราะต้องป้า วัวนะครับไม่ใช่ป้าตัวนะก็คือเป็น ก้อนติดต่อมใต้สมองถึงกับมันมีพ้นต่อประสาทตากันตอนนั้นพอตาปิดอยู่กลางนึง ถึงเราไปปั๊บพอเข้าไปพบหมอปุ๊บมาเข้าไปกัน หมออายุน่าจะ ไม่เกิน28 ปี25 ปีตรงนั้นแหละเป็นหมอผู้ชายนะครับเป็นหมอผู้ชายชื่อหมอกฤตที นี่พี่จำได้ดีเลยชื่อหมอกฤตทีนะครับถ้าคุณหมอเล่อยู่ต้อง ขอบคุณออกมาคุณหมอนะที่ว่า รักษาปอผมนะครับแล้วก็หมอคนอื่นๆด้วยนะครับครับพอก้าวไปถึงหมอกันแหล่แป้นที่มาไอ้ที่โรงพยาบาลตรังเขาส่งมาให้นะครับแป้นที่มาไอ้ข้องก่อนเนื้อ พอเล่ปั๊บหมอกันหนังเล่ในกลมเนี่ยเรากันหนังหัวใจเต้นเนี่ยต้องคนปอหัวใจเต้นแรง พอหมอกดเล่เล่เล่ซูมเล่ซูมก้าวซูมออก หมออันมาตึง หมอคิดว่า เดี๋ยวมันจะยุบเองนะ ไม่ต้องผ่าก็ได้ โอ้ ไม่ต้องผ่าก็ได้นั่นคือ ใจมันชื่นเลยคือมีความสุขนัดตอนนั้น คือแบบพอมาว่าไม่ต้องผ่าก็ได้ เดี๋ยวรอดูสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวมาใหม่หมอนัดมาถ้าก้อนมันเล็กลงก็ ถือว่า พ้นขีดอันตรายก็คือก้อนมันจะยุบลงเองมันจะยุบลงเองนะครับ ก็เชื่อไหมครับหลังจากนั้นก็ พอดีขึ้นเรื่อยๆพอไปก็ก้อนจะเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆจนว่าตา ได้มองเห็นปกติตาเปิดถึง ก็มาจนถึงปัจจุบันตอนนี้นะผ่านมาหลายเดือนแล้วครับพอทำงานทำได้ปกตินะครับก็วันนี้ได้มีโอกาส มาบ้านตระก็ได้ตามสัญญานะของที่ผมได้บนบานกับทวดเล็ก ถึงมีอีกหลายสิ่งครับเดี๋ยวผมจะหลายกว้างนะถึงความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเล็กแห่งบ้านตระนะครับ ตัวเล็กนี่ตามประวัตินั้น ก็บอกว่าแกจะเด่นในเรื่องของคนเจ็บกายไม่บาย และเหตุผลที่ได้มาบนบานกับทวดเล็กนั้นแกจะเด่นแกจะช่วยคนของแต่แรกนั้นแกเคย ส่งข้าวส่งชาวบ้านตระนี่แหละเพื่อรักษาคนที่โรงพยาบาลไม่รับแล้วได้ปะนั้นเลยมารักษาทวดเล็กนี่ส่วนใหญ่จะให้ทุกคน นะครับซึ่งอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของใครที่ว่า ลงผู้ใหญ่ลง นายกลงอบต.ลงกำนัน แนะนำเลยครับอยู่ในตรังให้มาบนกับทวดเล็ก นะ พอทวดเล็กแกจะรับก็วันนี้อาจจะบนแกงนู้นแกงนี้ก็ว่าไปใช่ไหมครับซึ่งเหตุการณ์ที่ ผมสัมผัสได้ว่าทวดเล็กรับรู้แล้วก็ได้ปกปักรักษาผมอยู่ก็คือ ไล่เรื่องครับตอนนั้นเดี๋ยวเรากล่าวให้ฟังก็คือพิทักษ์ก้าวในตราพอก้าวมาปั๊บเราจะแหวบทบาททวดเล็กปนี้แหละ พอแหวปั๊บก็พิทักษ์ก้าวในก้าวไปป่าก้าวในตราปั๊บก็ไปเดินโลตัสแล้วก็ไม่เด็กๆเลยเนาะแล้วก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะเพราะงั้นอย่างหลายอยู่เลยก็ก้าวไปโลตัสพอก้าวไปปั๊บ ก็บนไว้ครับทวดเล็กว่าข้อลินสักตัว ข้อลินสักตัว พอเดินไปปั๊บไปเจอหมูตรังมั่งเชือกกลางมั่งผมยิงโป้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 งเลยพอเล่นปั๊บจูน ตัวนู้นเล่นกลาง ตุ้มตุ้มอยู่ สรุปว่าคืนนั้นตั้งคืน ยิงไม่รู้รัก10-20 นัดแต่ว่าซัดจูนจะเม็ดต่อยเล่นก็ไม่เห็นตัวหรือว่าเล่นก็เล่นไม่ถึงปืน ถึงวันนี้พอเดินเดินปั๊บพ่นมาลมกระปัดถึงกินแรกครับตีจ้องกลางคืนตีหนึ่งกลางคืนนะ ถึงลมกระปัดลมปัดแรงถึงก็พ้นนี่ว่าสักระยะเม็ดร่องเม็ดนี่ไม่เห็นได้แล้ว ถึงเสี้ยวเล่ากลางแล้วนี่โดนถึงโดนปั๊บ ลงกัน ลงหน้าต่างไม่ปบพอหน้าต่างไม่ปบปั๊บตอนนี้ตีมันเดี๋ยวใจตู่โจ้มันแล้ว ก็ทีนี้ไปทัดนึกขึ้นได้ว่าข้อก็มาตรวจเล็กว่าประวัติตอนตีมันเรา ก็ลินไว้แต่ว่าเราไปลายเอื้อนก็คือพิษรัจจะที่ให้กับทวดเล็กอันนั้นผมมาคิดวันนั้นนะ เชื่อไหมครับผมมองไปจากมองนึง กระปอดตังปั๊บยกมือ ขึ้นมาจากมองไปจากไม่เกิน15 วินาที ลมเงียบ ฝนแรง เงียบกริบเลย พอเงียบกริบปั๊บก็ น่าตัวเล็กรับรู้แล้วก็ทีนี้ผมว่าไปเดี๋ยวผมนำเอง ก็พอเดินปั๊บไปเจอทางเรื่อยๆเจอทางเรื่อยๆก็ได้ลงสู่จุดแต่ว่าผมไม่ตกก็ไปออกฟังปันลุงเนาะ พอออกฟังปันลุงปั๊บเชื่อไหมครับพอเดินตามทางรถ ลิ้นกินน้ำอยู่กว้างทางเดินเลย พอเห็นลิ้นปั๊บก็เล่นเล่นไปถึงพอตีบตีนึงก็ มวนพอมวนปั๊บก็เฮ้กันเลยอันนี้เลยก็ไม่นานแล้วนะครับนี่เลยก็ไม่นานแล้วว่างนี้เราไม่จับอาวุธแล้วเราจับกลองเต้นแล้วนะครับอันนี้หลายกว้าง ซึ่งก็อีกเรื่องนึงก็คือ เรื่องที่ว่า ปีบ่าวผมฟันอันนี้อยากให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์กันที่ เรื่องที่ว่าปีบ่าวผมฟันวันนั้นผมเพิ่งลงจากตระซึ่งก็ปีบ่าวอยู่บ้านกันกับปีบ่าวนอน ซึ่งก็แกควันว่า ผมมัน เดิน จูงตัวเล็กอยู่ตัวเล็กเป็นตัวเสื้อนะครับเป็นตัวเสื้อแต่ว่าคนชาวบ้านก็บอกว่าแกเป็นเสื้อเผือกเสื้อขาวนะครับแต่ชาวบ้านก็เคยเห็นแหละก็ไม่อดีตนะ ในปั้นนั้นนอกว่าเห็นผมเดินจูงเสื้อก็คือเจียกที่จูงมันเป็นยานเจียกซึ่งก็เสื้อที่เดินตามหลังเป็นเสื้อเก้าซึ่งก็เรื่องแซง คือเป็นเสื้อตัวเต้าเลยซึ่งผมเดินจูงเวียนเรื่นเยอะเวียนแดนเรื่นนะเรื่นแต่บ้านผมมันนะ เดินเวียนพอเดินเวียนถึงนกปีบ้านะนกเอ็นพอนกเอ็นมันจะตันพอจะตันปั๊บพอป้านไปสักแป๊บผมเดินจูงเนาะ นกมันอนุกขึ้นมันก็ว่าเฮ้ยคือแรงดังๆนะเนี่ยกว่านะปล่อยไรปั๊บ ผมยึดเสื้อยึด พอเสื้อยึดปั๊บอันมาเล่ที่นกเนี่ย พออันเล่ปั๊บเหมือนว่าวาบมันว่าไหมครับเหมือนว่าวาบมานกวาบมาปีเบา วาบจากเสื้อค่อยๆกลายเป็นคนค่อยๆกลายเป็นคนเป็นผู้ชาย สูงอายุแล้วก็มีวายาโหดนะครับพวกปลาบันนวดเก้าคือนวดเก้าผมเก้าเกลาเก้าเม็ด ค่อยๆวาบมาจิตแก้วนกเนี่ยมาจิตตึงมาจอได้ปะเนี่ยตึงนกมันสตันไอ้ควัน พอสตันปั๊บ เคยแรงกันมาในหัว เครือล่นกุ้งแห้ง ซึ่งก็อีกสิ่งหนึ่งเป็นเนื้อสัตว์ไม่รู้แผลว่างัวต้องสิ่งนี้แหละแต่ว่าไม่แมนนะแกมาตึงว่าก้าวมาปั๊บเครือล่นกุ้งแห้งซึ่งก็อีกสิ่งหนึ่งก็ทีนี้ก็ร่วนเลยตึงก็นกเตือน ตึงก็ พอว่าเจ้านกมาลาควันให้กว้าง พอลาควันให้ฟังปั๊บก็ตึงหวดเบอร์พอดีนะครับตึงหวดเบอร์พอดี ก็มาตีเล็กอะไรที่เครือล่น หนึ่งใช่ไหมเครือล่นมันจองเหล็กหนึ่ง กุ้งแห้งนี่เป็นนกก็ได้เป็นกาวก็ได้ใช่ไหมครับมันกดอยู่แบบนี้แต่เราตีเป็นกาว ซึ่งการเนื้อสัตว์อีกชนิดหนึ่งนั้นเราไม่แมนแต่ว่าเราเอาเสื้อมาเป็นตัวเล็กว่าเสื้อก็ว่าเร่ใช่ไหมครับ นึ่งกาวเซ่ตัวตรงโต๊ะกันตั้งเรื่นเลยหัวนั้น โต๊ะกันตั้งเรื่นเลยนะครับเป็นสิ่งแต่เนี่ยแหละได้แก่ซึ่งไอ้ตรงนั้นผมติดใจนิดนึงก็คือเกลือล่นกุ้งแห้งและการเนื้อสัตว์เนี่ยผมว่าสูตรยาเนี่ยเพราะว่าตัวเล็กแกรักษาคนแต่เด็กเมื่อไหร่แกบอกสูตรยาได้ปะนั้นเลยแต่ว่าเนื้อสัตว์อีกสิ่งนึงไม่แมนนะนะครับ ถ้าว่า ตัวเล็กบอกออกสูตรยาตัวได้ก็ตัวเล็กมากากวันผมรักเตียนะตัวเล็กนะ <laughs> บอกสูตรยา หรือว่าบอกเบอร์ก็ได้ตัวบอกเบอร์ตัวจงให้เหลือล้านได้ ตัวตีนะซึ่งไอ้อีกสิ่งหนึ่งที่ผม ประสบพบเจอล่าสุดเลยตอนที่ว่าช่วงเรื่องเสียแปลงนี่ขึ้นมาในตระ สวัสดีครับนาเจตอ้าว นาเจต ครับ ไกลสิ่งหนึ่งล่าสุดเลยหลายๆคนถ้าได้แลคลิปตอนที่พี่ทัชได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับความอาถรรพ์หรือว่าเรื่องตำนานของบ้านตระก่อนหน้านี้ ก็คือพี่ทัชได้เล่าเรื่องของ ประวัติทวดเล็กอันนี้ถ้าใครอยากรู้ประวัติทวดเล็กแบบละเอียดก็สามารถย้อนไปแลคลิปเก่าได้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นคลิป อาถรรพ์บ้านตระหรือว่าประวัติบ้านตระอะไรนี่แหละลองไปเล่นคนเล่นใน YouTube น่าจะเป็น part หนึ่งนะครับ พี่ทัชได้เล่าพอเล่าปั๊บพอถึงช่วงจังหวะหนึ่งทวดเล็กอันแต่แกเป็นคนที่มีวิชาอาคมซึ่งก็แก มาอาจจะอยู่ในน้ำลังนึงในตราในป่านี่นะซึ่งก็ช่วงที่แกรู้เป็นเชื้อเนี่ยคือคนก็เห็นว่าแก ก้นงอกเล็บยาวก็แล้วซึ่งตามตัวนี่ก้นเป็นลายเหมือนเชื้อก็แล้ว ซึ่งก็ช่วงที่ว่าเขาเห็นว่าทวดเล็กกระโจนออกจากน้ำแต่ว่ากระโจนเป็นร่างเชื้อมาแล้วนะคือกระโจนลงมาพอไปทัดลาวช่วงนั้นพอดีในหูเลยได้ยินเสียงบลนเชื้อ ดัง ดังตั้งแต่ว่าพี่ทัชลาวอยู่ล่างเรื่น ในป่าล่างเรื่นไม่ใช่ลาวในตรานะแต่ว่าพอช่วงจังหวะพี่ทัชกำลังลาวว่าทวดเล็กก็กระโจนออกจากน้ำ ในหูนี่ดัง ดังบรอดังเตือนเลยนี่ซึ่งการก้นนี่ปอง ตุกเส้นก้นตุกอนุรูกลมก้นนะมันปานนักว่าตุกอนุรูกลมก้นของผมมันรู้สึกพองเลยว่าพองแก้งเด้งเป็นแจ้นาที่ คือนะเหมือนว่าตรวจแกรับรู้นะเพราะว่าก่อนลาวผมก็ได้บอกลาวแกนะว่า ตรวจลูกก็ลาวนะกนะว่าแกมา ทำแดงให้ลูกหลานได้รับรู้ว่า ลาวตลกนะนะว่านะลาวตาไม่ปลื้อไกลไล่จริงเลยพอเคยทุกเบอร์นะครับพอเคยทุกเบอร์ตรวจเล็กพอแกไปบอกตรวจตรงเลย นะครับตรงนี้ก็อยากให้ทุกคน ได้รู้ประวัตินะครับรู้ประวัติบ้านตระและก็ประวัติของทวดโต๊ะเล็กนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ผมอยากจะ แนะนำสำหรับใครที่ว่าเจ็บไข้ไม่บายหรือว่าอยากจะลงผู้นำท้องถิ่นอะไรต่างๆกันอยู่ในตรังแนะนำให้มา บนบานกับทวดโต๊ะเล็กได้เลยครับนี่พี่ทัชรับประกันว่ารับบุญรับนะครับบุญรับ โอเคเดี๋ยวเรานั่งรอสักแป๊บนะให้ตูบกินให้หมดการก่อนถึงกับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับมุ่งหน้าสู่น้ำลุงนออีกประมาณสัก4 โลเลยหลังจากนี้นะครับ